สวัสดีค่ะ มินตาภูพันหาวนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรพสตโคกกระแตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา แนะนำนวัตกรรมใหม่นะคะ หรือว่าเป็นโครงการดีๆของทางรพสตร่วมกับอสมนะคะ ซึ่งในปี สองห้าหกแปด นะคะ ในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ เราได้จัดทำนวัตกรรมเรียกว่านวัตกรรมสุขใจนะคะ ซึ่งประกอบด้วยโครงการย่อยๆในนวัตกรรมนี้ประมาณสามอย่างหลักๆนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะก็คือสุขใจสัญจรค่ะ สุขใจสัญจรเราจะทำ โดยการสัญจรไปที่หมู่บ้านต่างๆนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพด้านของสุขภาพจิตโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมย่อยๆในในโครงการนะคะ ที่เราจะลงไป อันที่สองสุขใจออนไลน์ค่ะ สุขใจออนไลน์นี้เราก็จะใช้สื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะคะทำให้งานของสุขภาพจิตนะคะสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ ช่อง YouTube นะคะ ที่ทางรพสตเราได้จัดทำขึ้น ก็จะมีการให้ความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพจิตต่างๆ การประเมิน แล้วก็รวมถึงการดูแลกันในครอบครัว ดูแลเชิงบวกทำยังไงในครอบครัวนะคะ แล้วก็อันที่สองสุขใจออนไลน์ก็คือ เราเราจะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ เรื่องของการประเมินภาวะ สอง คิว ซึ่งปกติการประเมิน สอง คิว เนี่ยเราจะต้องใช้กระดาษใช่ไหมคะในการประเมิน แต่ว่านวัตกรรมของเราก็คือเราสามารถที่จะ ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะในการสแกน ดังนั้นแล้ว ประชาชนนะคะก็สามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันได้ง่ายนะคะ ก็คือเราสามารถเอาไปติดไว้ที่ ตามแต่ละบ้านนะคะ เพื่อที่จะตรวจดูแลสุขภาพใจกันนะคะ แล้วก็ เมื่อเราพบว่าใครมีภาวะเสี่ยงนะคะ ข้อมูลที่ได้นะคะ เราก็จะส่งต่อไปที่อสม ซึ่งเป็นอสมสุขใจประจำแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านละห้าท่านนะคะ ก็จะลงประเมินภาวะภาวะซึมเศร้าภาวะเสี่ยงนะคะ อีกละเอียดขึ้นก็คือ เก้า คิว นั่นเองนะคะ หากพบว่าใครมีภาวะเสี่ยงสูงนะคะ เราก็จะส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาล เฉพาะทางต่อไปนะคะ ในกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงเล็กน้อยนะคะ หรือว่าค่อนมาทางปานกลางนะคะ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมให้ต่างหากนะคะ ก็คือเอามาเข้าร่วมกิจกรรมสุขใจสัญจรนะคะ แล้วก็อย่างที่สามที่ทางหมู่บ้านบ้านโนนสวนอ่อนนะคะ ได้ทำอยู่แล้วก็คือโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะอันนี้เราก็จะมีการดูแลกันในกลุ่มในชุมชนนะคะ ดูแลกันในยามที่ เจ็บป่วย หรือว่าในยามที่มีการสูญเสียนะคะ ก็คือจะมีการทำกิจกรรม ดูแลกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ ส่งเสริมฌาปนกิจมาร่วมด้วยนะคะ ในตรงนี้ก็ซึ่งเป็นโครงการที่ค่อนข้างดีนะคะ ก็ฝากยังไงฝากทุกท่านช่วยติดตามโครงการของเราด้วยนะคะ แล้วเราจะมีอสมนะคะ ช่วยมาพาเราไปชมกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เราทำกันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทัศนีนะคะ อสมสุขใจของหมู่สองโคกกระแตค่ะ วันนี้จะมาทำกิจกรรมอสมสัญจรด้านสุขภาพจิตนะคะ เราจะมีกิจกรรมหลากหลายค่ะ วันนี้แล้วก็เราจะมาพาชมกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้ของหมู่สองนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อสมของเราพร้อมนะคะ วันนี้โครงการอะไรเอ่ย หมู่ไหนคะวันนี้ของเรา สองค่ะพร้อมไหมคะ ค่ะต้องบอกว่าพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะเอาใหม่ค่ะ
แต่ก่อนเป็นปสตครับผมร่วมปสตปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ตำบลบ้านซ่องครับโคกกระแตเป็นรุ่นพี่ตำบลเทกาเป็นรุ่นที่สองครับพี่พี่น้องบ้านสูงก็เป็นรุ่นที่สองครับ
การดูแลในครัวเรือนนี่ก็ใช้หลักการทางบวกหรือทางลบนะพ่อ
ทั้งบวกครับผม จะไม่หย่อนยานเกินไปก็ไม่ตึงเกินไป
อ่า แต่เป็นการให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ดูแลเนาะพ่อเนาะโอ
ครอบครัวครับผมไม่ว่าลูกไม่ว่าเมีย
้
ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ
โห
แม้แต่ชาวบ้านหรือว่าสมาชิกอสมผมก็ให้เกียรติเขา
อ่าโอเคถูกต้องเลยค่ะนี่ผมเรียกคุณพ่อเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
นอกจากครอบครัวก็จะเป็นเรื่องของการดูแลทีมอสมนะพ่อเนาะก็ด้วยความเข้าใจด้วยความเคารพเนาะค่ะเนาะทีมอสมแล้วก็เคารพพ่อประธานพ่อประธานก็ให้เกียรติลูกน้องเนาะพ่อเนาะค่ะโอ้สุดยอดจริงๆนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะแม่หนุ่ยค่ะแม่หนุ่ยอันเป็นจังไดคะอันแม่หนุ่ยเห็นเห็นเห็นตัวนี้มาจากไหนคะที่บ้านแม่หนุ่ยมีบ่
เพราะว่าอสมที่เพื่อนรับผิดชอบในกลุ่มนะคะเพื่อนเอามาให้สแกนเพื่ออันทดสอบอันภาวะซึมเศร้าคนที่อยู่ใน
ในครัวเรือน
ครัวเรือนที่เพื่อนรับผิดชอบนะคะก็เป็นการดีค่ะเพราะว่าออนไลน์ทุกวันนี้ออนไลน์เขามันหลายนะคะเพราะว่าบางคนนี่โอกาสที่แบบที่
เปิดเผยตัวเอง
คือเธอตัวเองในการที่เขาสิเขียนลงในกระดาษนะคะมีการสแกน คิว อาร์โค้ดเพื่อให้เขาสำรวจวันนี้มันก็เป็นการดีนะคะ
ทีนี้แม่หนุ่ยได้ใช้บริการแล้วมั้งคะ
ใช่แล้วค่ะ
ครัวเรือนของแม่หนุ่ยมีเท่าไหร่คะ
มีหาคนค่ะมีทั้งวัยรุ่นพวกที่แบบมักเล่นเกมเขาก็ไม่รู้ว่าในการเล่นเกมที่เฮ็ดให้มันมีโรคซึมเศร้าเกิดขึ้นบ่เขาก็บ่รู้นะคะก็ให้รู้ในครัวเรือนเขาก็ประเมินคือกันค่ะ
ทีนี้ถ้ามันเสี่ยงเยอะเราก็แจ้งทางหมอไปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่หนุ่ย สวัสดีค่ะแม่แดงค่ะแม่แดงอันอันนี้โครงการอันนี้แม่แดงว่าดีบ่คะแม่แดงดำเนินการหรือยังคะบ้านแม่แดง
ดำเนินการแล้วก็ดีค่ะ ดีแก่ชุมชนแบบว่า เอ่อมันมันเข้าถึงเข้าถึงเนี่ยแบบว่าเวลาเฮาเฮ็ดนำข้อมูลจังซี่บ่ต้องเปิดเผยอิหยังบ่ต้องเปิดเผยความลับของคนคนนั้น
คนไทยเขาไม่ได้อายเนาะ
คนค่ะจ้าคนค่ะเขาก็สิบ่ได้อายเพราะว่าเฮาเฮ็ดจังซี่
จ้า
มันสิดีกว่าไปเปิดเผยแบบกรอกกรอกไปเป็นเป็นใบๆนะ
เป็น เป็นกระดาษเนาะ
จ้าเป็นกระดาษอันนี้สิดีค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้แม่แดงศึกษาต่อบ่คะเรื่องนี้
ค่ะ สานต่อค่ะสานต่อค่ะเพราะว่ามันดี
ค่ะ
ดีในชุมชนเฮาน่ะ
ค่ะ
จ้าเกิดเกิดเป็นโรคอันนั้นอันนี้มาจังซี่เฮากดเข้าไปจังซี่ คนคนนั้นหามันมีภาวะเสี่ยงก็สิได้รักษาจ้ะ
จะได้เข้าถึงได้ง่ายเนาะ
จ้าเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่แดง
จ้า
สวัสดีค่ะพ่อประธานประธานหมู่ห้าเนาะค่ะค่ะวันนี้ก็มาติดตามผลเนาะค่ะผลของโครงการนี้ค่ะโครงการ
ครับ
สุขใจสุขใจสัญจรค่ะมาติดตามผลว่าโครงการนี้เฮ็ดไปแล้วมีผลตอบรับอย่างไรจะติดตาม
ครับ
ของหมู่ห้าของหมู่ห้ามันสุดหมดเนาะ
อ่า ของหมู่ห้าร่วมสมบัตินี่ที่เฮ็ดไปแล้ว
ค่ะ
พอใจ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
เรียกว่าดี มันก็ได้ทั่วถึงกันไปทุกหลังคาแล้วเก็บเป็นรุ่นมากอย่างนี้ ถ้าดูเลยดูวิธีการวิธีทำ
ดูเลยเนาะ ค่ะอันนี้คือเป็นที่บันทึกรบกวนกันเนาะค่ะเนาะ
ครับเอ่อแต่คือที่ก็อสมอไปแล้วมันอยู่ที่หลังคาไปแล้ว
ผลตอบรับคือเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
แล้วก็สานต่อเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ